วันนี้ไม่อยากให้เครียดนะฮะเมื่อกี้พูดถึงวอลต์ดิสนีย์หลายคนอาจจะโตมากับการ์ตูนของ
โอ้โห ครับ
ค่ายนี้นะครับก็เลยอยากจะ
ครับ
สอบถามเกี่ยวเช็คความรู้เกี่ยวกับประวัติของการ์ตูนค่ายวอลต์ดิสนีย์กันนิดนึงนะครับคือต้องบอกเลยว่าการ์ตูนค่ายนี้เขาก่อตั้งกันมานานแล้วนะฮะการ์ตูนเนี่ยเขาผลิตมาโอ้โหเยอะแล้วนะครับ ซึ่งตลอดเกือบ100 ปีขึ้นมาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็แบ่ง ช่วงเวลาต่างๆของค่ายนี้เป็นยุคนะฮะ ออกมาด้วยกัน7ยุคด้วยกันมียุคหนึ่งครับเขาตั้งให้ชื่อว่าเป็น ยุค Renaissance เลยนะครับของวอลต์ดิสนีย์ซึ่งถ้า Renaissance เนี่ยทั่วไปเนี่ยเขาจะหมายถึง ยุคศิลปะวัฒนการการฟื้นฟูศิลปะทางการของตะวันตกอาจจะนึกถึงสมัยลีโอนาร์โด ดาวินชีไมเคิลแองเจโลหรือว่าราฟาเอลนั้นเลยนะครับซึ่งเขาเอาชื่อนี้มาใช้เรียกยุคหนึ่งของวอลต์ดิสนีย์นะครับ ก็หมายว่ายุคนั้นอาจจะมีการเรียกว่าผลงานเนี่ยโดดเด่นจริงๆนะครับเลยอยากจะถามว่ายุค Renaissance ของการ์ตูนดิสนีย์เกิดขึ้นในช่วงปีไหนครับ
อ่า
มี choice ด้วยกัน4ข้อนะครับข้อ A ครับปี 1937 ถึง 42 ข้อ B ปี 1950 ถึง 67 ข้อ C ปี 1989 ถึง 1999 ข้อ D นะครับปี 1995 ถึง 2010 ก็จะมีบ้ายด้วยนะครับมีการ์ตูนในช่วงนั้น มา ด้วยว่าช่วงนั้นการ์ตูนเรื่องไหนนะถึงตั้งแต่เรื่องไหนถึงเรื่องไหนอย่างข้อ A นะฮะคือปีที่ Snow White นะฮะกับคนแคระทั้ง7ฉายจนถึงช่วงที่กวางน้อยแบมบี้ฉายนะครับนี่เป็นช่วงแรกนะทศวรรษที่30หรือข้อ B ครับ ช่วงยุค 50 นี้ก็เป็นซินเดอเรลล่านะครับเจ้าหญิงรองเท้าแก้วนะจนถึง Jungle Book ก็คือเมาคลีลูกหมาป่านั่นเองครับทศวรรษที่ 60 หรือว่าข้อ C ครับปี 1989 นะจากเงือกน้อย Little Mermaid ถึงทาซานนะครับหรือข้อ D ครับนี่เรื่องเดียวกันเลยนะฮะเปิดด้วย Toy Story จบด้วย Toy Story ภาค 3 ยุคไหนครับตามคำถามคือยุค Renaissance นะครับของการ์ตูน Walt Disney ครับ มีด้วยกัน4 choice นะครับ
ยุคของดิสนีย์ นะครับ ยุค Renaissance ของดิสนีย์ใช่ไหมครับ
ครับ
คือการ์ตูนในช่วงปีไหน นะครับ
อ่า
มี choice คือ ช่วง Snow White นะ1937นี่ตั้งแต่ก่อตั้งเลยหรือเปล่าใช่ไหมฮะแล้วก็ช่วง
ฮะ
ข้อ B คือ Cinderella นะฮะ1950 ข้อ C คือช่วง Little Mermaid นะครับ1989แล้วข้อ D คือช่วง Toy Story นี่คือไป Take Over ไปซื้อ Pixar มานะครับปี 1995เอาละครับเฉลยเลยครับพี่ตั้ม
เรามาตัด choice ดีกว่านะฮะอย่างที่คุณโยบอกเมื่อกี้ก็เหมือนกันเฉยตัดไปแล้วข้อหนึ่งก็คือข้อ D นะครับเป็นพิกซ่านะครับ เป็นดิสนีย์พิกซ่านะก็เป็นเหมือน
เท่าที่ผมนี่แอบคิดว่า Pixar นี่จะเป็นยุค <chuckles> ยุคฟื้นฟู
ไม่ใช่นะอันนี้เราถามวอลต์ดิสนีย์นะครับก็นี่เป็นเหมือนเครือญาตินั่นแหละนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ของดิสนีย์สตูดิโอนะก็เลยตัดข้อนี้ไปก่อน
ครับ
ส่วนถ้าความหมายของเรเนซองส์
จริงๆจริงๆข้อดี ข้อดีเนี่ย ข้อดีนี่คือเป็นอีกยุคหนึ่งเรียกว่ายุคอะไรดียุคฟื้น รื้อฟื้นเลยล่ะยุคฟื้นชีวิตเลยของดิสนีย์ครับ
เป็น Golden Age ของพิกซ่าดีกว่า <laughs> เป็น Golden Age ของพิกซ่าไปนะ
ว่าช่วงที่ พิกซ่าเกิดขึ้นมาแล้วดิสนีย์ take over พิกซ่าไปนะครับก็เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดิสนีย์
อืม
ในช่วงขาลงสุดๆในช่วงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะทั้งคู่นะครับทั้งดิสนีย์และพิกซ่านะครับ
ใช่ฮะ ใช่ ก็ต่อยอดความสำเร็จในตอนนั้นตอนหลังจากนั้นก็ดิสนีย์ก็ไปควบอย่างอื่นอีกเยอะนะลูคัสฟิล์ม มาเวลสตูดิโอมาจากนั้นเลยเริ่มต้นจากอันนี้นะครับไป
ครับ ครับ
ควบรวมพิกซ่ามาส่วนถ้าความหมายของ Renaissance ที่แปลว่าการเกิดใหม่ก็ต้องตัดข้อ A ออกไปเหมือนกันเพราะว่า Snow White เนี่ยคือการ์ตูนเรื่องแรกก็คือเป็นการเกิดครั้งแรกนะก็ไม่ใช่การเกิดใหม่ดังนั้นก็เหลือข้อ B กับข้อ C นะครับซึ่ง คำเฉลยก็คือ ข้อ C ครับ ปี 1989 ถึงปี 1999 นะครับ ทำไมถึงเรียกว่า Renaissance ต้องบอกก่อนวิวอลต์ดิสนีย์เนี่ย ที่ผ่านมาถูกแบ่งออกเป็น 7 ยุคด้วยกันนะครับ ยุคแรกคือ Golden Age เลยนะครับคือ Snow White ถึง Bambi 1937 ถึง 42 ก็คือเป็นยุคแรกเลยนะครับคือ Snow White เนี่ยถือเป็นภาพยนตร์การ์ตูนขนาดยาวเรื่องแรกนะของที่ฉายครั้งแรกปี 1937 นั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นยุคทองนะครับต่อมายุคที่ 2 คือ Wartime Era คือเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็คือการ์ตูนเนี่ยไม่ค่อยมีตัวละครใหม่นะส่วนใหญ่เป็น มิกกี้เมาส์โดนัลด์ดักมาเล่นนะครับเพราะช่วงนั้นช่วงขาลงนะเกิดสงครามโลก ซึ่งจริงๆแล้วขาลงของดิสนีย์เนี่ยเกิดตั้งแต่ช่วง Golden Age แล้วนะเพราะหลังจาก Snow White เนี่ยเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็น Pinocchio หรือ Bambi เนี่ย ขายไม่ออกนะดัมโบ้ขายไม่ออกนะคือคนอยากจะดูแต่เจ้าหญิงนะ เรียกว่าขาดทุนมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะตอนแรกจะล้มละลายแล้วนะแต่สุดท้ายพอถึงยุคต่อมาคือ Silver Age ปี 1950 นะ คนที่มาช่วยก็เป็นเจ้าหญิงอีกครั้งหนึ่งครับซินเดอเรลล่านั่นเองครับ ในช่วงที่เรียกว่าการ์ตูนเนี่ยประสบความสำเร็จมากนะมีทั้งเจ้าหญิงนิทรานะฮะ Alice in Wonderland แล้วก็มาจบที่ Jungle Book ปี 1967 ก็คือปีที่วอลต์ดิสนีย์เสียชีวิตนั่นเอง Jungle Book นี่ก็ถือว่าเป็น ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องสุดท้ายที่ของวอลต์ดิสนีย์ produce นะครับ ต่อมานะยุคต่อมาคือ Bronze Age นี่ชื่อที่ให้ค่าที่ดีแล้วนะบางคนเรียกว่า Dark Age ด้วยซ้ำไปนะของวอลต์ดิสนีย์คือยุคที่แบบแย่มากเลยนะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ กินเวลาถึงประมาณ 18-19 ปีเลยนะตอนนั้นตัวการ์ตูนก็เน้นเป็นตัวหมาแมวนะซะส่วนใหญ่จนกระทั่งมาถึงยุค Renaissance นะครับปี 1989 ถึง 99 ก็กลับมาช่วยฟื้นฟูอีกครั้งด้วยเจ้าหญิงอีกครั้งหนึ่งก็คือ Little Mermaid ครับถึง Tarzan ตอนนั้นก็ Big Four ของยุคนี้ก็คือ Little Mermaid Alice Beauty and the Beast Aladdin แล้วก็ Lion King นั่นเองนี่คือประสบความสำเร็จอย่างมากเลยครับสุดท้ายมาถึงยุคที่เรียกว่า Post Renaissance ก็คือหลังจาก Tarzan แล้วก็ บางคนก็เรียกว่าเป็น Experimental Era นะครับ Experimental Era ก็คือเป็นยุคที่ พยายามจะออกจากกรอบเทพนิยายแล้วก็เพลงนะครับ ก็มาตั้งแต่ Fantasia จนถึง Bolt นะฮะจนมาถึงยุคปัจจุบันนะครับคือ Revival Era คือยุคแห่งการกลับมาเกิดใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่ปี 1900 เท่าไหร่นะผมมองไม่เห็น
2009
2009เรื่องแรกที่เขาอันนี้ถึงบอกเป็นยุคที่ ผู้เชี่ยวชาญภาพยนตร์แล้วก็แฟนหนังเป็นคนตั้งนะแต่ว่าทางค่ายเขาไม่ได้กำหนดเองหรอกแต่ก็คือประมาณว่าช่วงไหนน่าจะเป็นช่วงไหนอันนี้เขาอาจจะมองว่าเป็นช่วงของ
ครับ
เจ้าหญิงกบแล้วก็ Tangled หรือเปล่าเขาอาจจะว่าเขาก็เลยส่วนใหญ่เขามองว่าเป็นเรื่องนี้นะ Princess and the Frog
ครับ
2009 ซึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงยุคนี้จบไปหรือยังแต่หลายคนมองว่าจบไปแล้วนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยการ์ตูนของดิสนีย์เนี่ยความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ต่อเนื่องสำเร็จอีกแล้วนะ ก็มีบางเรื่องก็เสียงวิจารณ์ไม่ดีบางเรื่องก็รายได้ไม่ดี ส่วนตัวคิดว่าอาจจะจบไปแล้วตั้งแต่ Frozen ภาค2นะคือเป็นเรื่องสุดท้ายที่การ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ทำรายได้เกินพันล้านนะหลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงยุคโควิดเลย หลังจากนั้นพอหลังจากพ้นจากโควิดก็มีการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์ออกมาอีก3เรื่องซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยรายได้ไม่ดีเลยนะสูงสุดทำได้แค่200ล้านอย่างเรื่องล่าสุดนี่70กว่าล้านเอง ก็ไม่รู้เรื่องต่อไปที่จะฉายในปีนี้อย่างเรื่อง Wish เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะหลายคนก็เลยคิดว่าตอนนี้เราเข้าสู่ยุคใหม่ของ Walt Disney แล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรและเริ่มต้นเมื่อไหร่ แต่เชื่อว่า Revival Era เนี่ยน่าจะ จบไปแล้วนะหลายคนก็วิจารณ์ว่าตอนนี้ทั้ง Pixar และทั้ง Walt Disney ในการ์ตูนเนี่ยคุณภาพเริ่ม ไม่คงที่นะหลายคนก็มองว่าเพราะเป็นกระแสเรื่อง woke หรือเปล่านะสื่อบันเทิงในสหรัฐนะโดยเฉพาะของดิสนีย์เนี่ยพยายามจะใส่ความ woke เข้ามา ในการ์ตูนเยอะไปคนก็มองว่าเอ๊ะ ตอนนี้มัน woke เกินไปหรือเปล่า นะลองกลับไปทำเหมือนเดิมไหมที่เรียกว่าเอาความสมดุลนะระหว่างการเรียกว่า political correctness อยากจะรณรงค์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เรื่องของเนื้อหาคุณภาพเนี่ยให้มันมาสมดุลกัน อันนี้ดูเหมือนจะเน้นเรื่องการ เหมือนเป็นแบบเรียนสอนความถูกต้องทางสังคมมากไปหรือเปล่านะควรไป ให้ความสำคัญกับเรื่องของ การผลิตให้มากกว่านี้และต้องรอดูไปว่าท่าทีของ ผลงานของดิสนีย์ในอนาคตนะในยุคที่เรียกว่า post woke เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ